สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นะคะ ช่องปุ๋ยพารวยทุกท่าน วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางเนาะ แนวทางฮานอยนะคะ ฮานอยสูตรหลานนะคะ ก็ไปลาวพัฒนาจริงๆด้วยนะคะ ไม่ทำให้หลายๆท่านสายฮานอยนะคะ ผิดหวังนะคะ เอ้า มีใครได้ไหมนะคะ ถ้าใครเอาสูตรหลานไปฮานอยนี่ได้ทุกงวดจริงๆนะคะ ทุกคน งวดนี้ยิ่งปังเลยนะคะ ได้สามตัวเลยเนาะ โหดมากแม่ เอา ก่อนที่จะไปดูฮานอยนะคะ มาดูลาวสตาร์กันก่อนนะคะ ได้กันไหมเนาะ ลาวพัฒนานะคะ เริ่มจะไม่พัฒนาแล้ว กินยากมากเลยนะคะ ถูกยากค่ะทุกคน ลาวพัฒนา ขอแค่ตัวเด่นเข้าเนาะ ช่วงนี้ต้องเป็นสายรูดเท่านั้นที่รอดนะคะ อ่ะ รอดกันทุกสูตรนี่แหละค่ะ ทุกคนมาดูกันนะคะ แนวทางเนาะ แนวทางของเรานะคะ งวดประจำวันที่นะคะ แนวทางของเราเนาะ งวดประจำวันที่ค่ะ อาจารย์ปัญญานะคะ งวดประจำวันที่ 11 นะคะ ลาวสตาร์ทุกคน 12 นะคะ 14 15 16 นะคะ 24 25 26 แคปเลยนะคะ เน้น 16 แล้วก็ 26 โอ้ย สายรูดนี่ไม่ค่อยอยากจะพลาดนะคะ นานๆอาจารย์จะหลุดทีนะคะ ตัวเด่นเนาะทุกคนนะคะ ตัวเด่น แคปเอาเลยนะคะ เผื่อ FC ยังไม่เห็นเนาะ คลิปนี้ก็จะมีลาวสตาร์ มีฮานอยสูตรแอด ฮานอยสูตรหลานนะคะ เจ้าแม่ก็เมื่อวานนี้ก็เข้าสามตัวตรงไปนะคะ 704 เนาะ ลองดูเด้อ ถ้าชอบค่อยจัดค่อยตามก็มาหน่อยหนึ่งบ่ค่ะ แล้วก็ไปลาวพัฒนาเลยนะคะ 871 นะคะ ทุกคนสังเกตไหม มีใครสังเกตไหมคะ ทุกคน ฮานอยสูตรหลานนะ เข้าลาวพัฒนาทุกงวดนะคะ รอดูงวดหน้ามันจะเข้าไหมนะคะ วันศุกร์มันจะเข้าอีกไหม เข้าทุกงวดจริงๆเลยทุกคน แอดยังไม่เคยเห็นมันหลุดเลย ไปลาวพัฒนาทุกงวด ทุกคนสังเกตเอาเด้อ อะไรคือง่วงนอนแท้เนาะ กินยาไป เอานี่มาดูกันนะคะ ฮานอยของเรานะคะ โอ้ย แอดนึกว่า นี่นะคะ 87 ไปจริงๆด้วย มาเป็นตัวกันนะคะ ที่ไปนะคะ 87 เนาะ ไปลาวพัฒนานะคะ จบเลยสิไปลาวพัฒนาในสูตรม่วนนี้ก็ได้ <laughs> อ้าว อันนี้ก็แตกไม่เท่าไหร่นะคะ ทุกคน แตกไม่เท่าไหร่เนาะ ไม่ปังนะคะ ของแอดไม่ปัง ของหลานก็เข้าหนึ่งหน่อยนะคะ ของหลานเข้าหนึ่งหน่อย เอามาดูงวดวันที่ 11 กันนะคะ โอ้ยอย่าด่าแอดเด้อ แอดไข่แตก แอดให้ตัวเดิมนะคะ ทุกคน แอดให้ตัวเดิมเลยนะคะ เพราะว่ามันไม่เข้านะคะ มันไม่เข้า แต่ว่าจะเปลี่ยนพวกสายรูด นอยกิจให้ไปที่ 56 นอยพิเศษ 01 นอยปกติ 52 นอย VIP 78 นอยกาชาด 90 นอยสามัคคี 12 นอยพัฒนา 12 นะคะ กันเบิ้ลกันหามนะคะ ทุกคน 3 4 5 นี่หลักร้อยนะคะ เพราะว่าเราจับได้เบิ้ลนะคะ เมื่อวานนี้เบิ้ลก็มากระจุยเนาะ 890 นะคะ 82 81 80 นะคะ 92 91 90 02 01 นะคะ 02 01 00 เม็ดเดียวก็ 89 89 เนาะ เม็ดเดียวนะคะ 12 87 ก็เป็นตัวกันนะคะ 027 827 0961 นะคะ 827 0961 890 892 810 812 090 092 010 012 นะคะ 032 นี่ก็เป็นเลขธูปนะคะ ก็แปลงกันเอานะคะ ทุกคน ใครชอบก็แปลงเอา ขาแอด เอาแคปเอา เดี๋ยวแนวทางทยอยลงให้เรื่อยๆเลยนะคะ ทุกคน ใครที่ชอบก็เข้ามารับชมรับฟังนะคะ แนวทางอาจจะล่าช้าหน่อยก็แอดก็กราบขอโทษขออภัยเด้อ แนวทางล่าช้าหน่อยนะคะ ก็ขออภัยนะคะ เอานี่แคปเอาค่ะทุกคน ไปกันต่อเลยนะคะ กับสูตรหลานนะคะ ทุกคน สูตรหลานเนาะ นี่นะคะ ทุกคนเนาะ สูตรหลานก็นี่นะคะ 704 นะคะ แตก 3 ตัวตรงนอยพิเศษนะคะ แตก 3 ตัวตรงเลย 704 ที่เหลือก็เข้านะคะ เป็นสายรูดนะคะ ที่รอด อ้าว นี่ 17 นะคะ ไปตำลาวค่ะ ทุกคน 878 ใน 71 นี่แตก 3 ตัวตำลาวนะคะ โอ้ย ให้ฮานอยไปลาวพัฒนา ให้ลาวพัฒนาออกฮานอยนะคะ หัวจะปวดนะคะ กินยากเนาะ ลาวพัฒนาก็ออกซ้ำๆ แถวๆเนี่ย ออกแถวๆตัวเดิมนะคะ 17 ลาวพัฒนาก็ออกบ่อยเลย 17 37 78 นี่เลขพี่น้องเลยเนาะ ช่วงนี้ออกพี่น้อง งวดหน้าจะออกตัวไหนนะ 0 บ่ 0 นี่หายไปเลย ลาวพัฒนาก็ เอาแคปเอาค่ะ แอดก็จักสิเว้าหยังเนี่ย พูดไป <laughs> หาเรื่องพูดไปละค่ะ FC ก็เตรียมรับชมรับฟังแนวทางไปนะคะ หัวจะปวด เม็ดเดียวแอดก็ตายยาวเลยนะคะ เม็ดเดียว นี่เนาะ มาดูกันนะคะ หลังจากที่ตัวนี้นะคะ นางก็เข้าไปนี่นะคะ สามตัวตรงนะคะ 704 อันนี้ก็ไปแตกลาวพัฒนานะคะ 817 โอ้ เลิศ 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 เอามาดูงวดนี้นะคะ หวย 871 ไม่ใช่มันจะมาออกอันนี้อยู่บ่คะ ไม่แน่เด้ มันอาจมาออกนอยก็ได้นะคะ 871 เนาะ 258 นะคะ เม็ดเดียวให้ 8 ค่ะทุกคนนะคะ 85 285 82 482 25 725 81 815 นะคะ วินนะคะ 125 84 70 84 81 84 87 870 51 751 นะคะ 54 540 ค่ะ ตัวแถมนะคะ 570 57 570 24 247 21 218 27 270 นะคะ สำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ โชคดีค่ะ บ๊ายบายทุกคน ขอให้หมาน ขอให้เฮง ขอให้ปังกัน สวัสดีค่ะ